จอพับโทษทีครับ อยู่เฉยๆไม่เป็นเหรออยู่เฉยๆไม่เป็น แม่งอยู่เฉยๆไม่
Did something just hit me?
เป็นผมก็จะยิงไม่โดน มันอยู่ให้กูยิงได้ไหม อยู่เฉยๆให้กูยิง จะตายแล้วเนี่ยจริง
How many bullets are in your head so far?
ก็ว่านึกว่าบิใต้นี้มันน่าจะไม่โดนมั้งไม่โดนหรือเปล่า โอ้ยจะหมดแล้ว
I can't wait for the next series.
โอ้โหกวนส้นตีนด้วยครับ เลือดกูรีเมื่อไหร่มึงเจ็บ กูบอกว่ามึงเจ็บแน่ๆ
What rhymes with guns? Think on that while I shoot you.
แม่งเสือกปล่อยพลังมาพอดีอีกนะ กวนส้นตีนจริงๆ พ่อมึงดิสองตัวเหรอ ลูกกระสุนผมไม่มีแล้ววะเอ้ย
Ooh.
รักเลย รักเลยหลงเอ้ย
Harry Zeus on a traffic light.
ว่าแล้วว่าต้อง skill เห็นแวบๆ โหผมมีจิตสังผมนี่มันเจนยานทิพย์นี่หว่า ตุ่ม มึงฆ่าไม่ได้แม้กระทั่งเพื่อนมึงก็ไม่ใช่คนแล้วแหละ ถ้ามันไม่ใช่คนไงใครเห็นเรามันเป็นคนวะเฮ้ย
Allow me to retort.
ยิงแม่งแบบจ่อหน้าเนี่ยแหละเผาขนด้วยกัน เป็นอะไรกับกูมาปะเป็นอะไร
Hey, maybe if I hadn't missed a zillion times, we wouldn't be out of ammo!
ตอนนี้ผมกาก ปังปังปัง ปัง
That hit you in the chest, I'm sorry.
พวกนี้มันแพ้ปืนเลย
Aiming for your crotch.
โอ้โหลูกกระสุนนั่นมันก็หมดแล้วทำไงดีวะ ตุ้ม ต้องใช้ปืนพกสู้ วุ่นวายเลยกูนักหนาวุ่นวายเลยกูนักหนา
Think this gun's broken.
ลูกกระสุน หมดอีก
Oh, no, wait. It's out of goddamn ammo.
โอ้ยสวยนี่มันน่าเบื่อว่ะพูดจริงผมพูดจริงเลย มันอยู่บนฟ้าประเด็น มองไม่เห็นกูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นกูเหรอ บุ้ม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  โอ้โหแหลมเป็ด หลบทำไมหลบทำไม
I am so taking this gun home with me.
หลบ ทำไม เนี่ยกูรู้นะ มันหลบเก่งอ่ะผมยอมมาเลยเนี่ย อะไรวะ มันไม่เคยอยู่เฉยๆผมยิงเลยนะดิ อุ้มอุ้ม อุ้ม
Are you ever gonna get better at playing my game?
ล้มได้ แล้วล้มได้แล้ว ตัวหาอะไรอีกวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
Damn it, Wade! What the hell are you doing? Ah, it's about time you joined the party, Summers. You've drawn the attention of every enemy in the area.
คุณนึกว่ามึงมาช่วย อ๋อมันมาช่วยผม
Outstanding!
เจ๋งว่ะ เพื่อน
We could use a workout.
ทำตัวให้มันมีประโยชน์ซะบ้าง นะ
Technology is our friend. Wow, Summers!
พวกนี้ใช้แค่ปืนพกก็ ตายหมดแล้วมั้ง
That gun of yours is awesome! You gotta let me try it. Forget it, Wade. Be too heavy for you to even lift.
พ่อมึงเอาตัวแม่มาก็เลยเนี่ย
Susie Selfish! Did you learn to share in kindergarten?
ยิงมันเพื่อน ตัวใหญ่แล้วไงตัวใหญ่แล้วไงตัวใหญ่แล้วไง ใหญ่แต่ตัวใจไม่ใหญ่มันก็ไม่เฟี้ยวงอคำพูดอีกละ เก็บ grenade launcher นะครับ
Now that's a death he can be proud of.
เชื่อมึงหลบได้หมดปะล่ะ โอ้โหละ
Wow, he just blew right up.
อย่ามาอยู่ใกล้กลูอย่ามาอยู่ใกล้กลู ยิงเผื่อๆไว้หน่อยนะครับยิงเผื่อๆไว้หน่อย ประมาณนี้ ประมาณนี้ลูกกระสุนหมดอีก โอ้โหโดนเต็มเลย เทคนิคก็คือกด X ไว้นะครับมันก็จะแบบ มันก็จะจับเป้าศัตรูอัตโนมัติกด X เรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จับเองผมไม่ต้องหลบเลยผมเพิ่งไปได้เทคนิคมาเมื่อกี้ จะ จับเป้าเองนะครับไม่ต้องเลื่อนเมาส์ เดี๋ยวผมขอตัวนี้ก่อนตัวนี้คือตัวสำคัญเลย โหตัวห่าอะไรวะเนี่ย โอ้โหเลือดสาด ปืนน้ำแข็งเหรอ ปืนน้ำแข็งเจ๋ง
That was fun. Let's do it again.
โอ้เจ๋งมันอยู่ซื้อของในจังหวะนี้
Wade, I need to return
ได้แล้วนี่หว่า
to the future and finish fighting a battle that you pulled me away from. Wait here until I get back so we can form a plan.
ย่อ ย่อ อ๋อเจ๋งอยู่ มาช่วยกูแค่เนี้ย
Why would we wait when we could just finish that game right now?
พูดได้ คำเดียวนะมึงอย่ามาเลย
Let's go kick Sinister's ass before he gets back. Summers will be so proud.
ไปทางไหนวะเนี่ย ปึ๊บ tower ตรงไหนวะ คิ ว
What do we do with this? Well, we should open it. We could win $1 billion!
E หมุน
Spin it to win it! <laughs> Oh. Magnetic Apocalypse? That can't be good.
อะไรวะเนี่ย
That game was a total bust. Whatever. Won't keep us from that douche nozzle Sinister.
ประเด็นก็คือไปทางไหน
Nobody takes our contract.
Get เขาคิด ทำพังเหรอ ไม่รู้ครับ เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
So, he's at the top of this mess? How are we getting up there?
ปืนนี้เหรอ
Guess it's up
มีอะไรซื้อต่อละ ลูกซอง
to the player to navigate all of that.
ลูกซอง
Come on, player, let's move it already.
อ๋อ เป็นบันได
These platforms don't feel very stable. Your mom doesn't feel very stable.
ทางนี้เสร็จทางไหนต่อ ปึ๊บ ทางนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค
All right, time to make my own luck. $1 billion, here we come.
เหมือนเมื่อกี้มันจะได้อะไรไม่รู้ลายๆนะครับ
What? A cow? Nice try, Wheel. There are no cows on Genosha.
ได้วัว <laughs>
What the hell? Almost there. Time to make Sinister pay for... Pay for what? Following the script? The script says we go kill him, so let's get to it.
มันก็คือไปทางไหน เอ้ย เกือบตก สูงกว่านี้อีก โห แล้วมาดูมันไม่เท่ากันด้วยนะ โอ้โหมันจะสูงกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ ปึ๊บปึ๊บ ถึงแล้ว
All right, $1 billion. Enough is enough.
โอ้ย
Oh, cliffhanger. How profound.
กระเด็นอ่ะ
Shit, this storm is really picking up.
เอ้ย ตก teleport ไปทางไหนวะทางนี้เหรอ อึ๊บอึ๊บ
And
โดดแบบ2ต่อ3ต่อแล้วกัน อ่ะ4ต่อด้วย <laughs> เอา ไว้จะ4ต่อทั้งไหนไม่หล่อเลย ปึ๊บปึ๊บ ลงมาลงมานิดนึงปึ๊บปึ๊บ ฝั่งนี้ลงมานิดนึงฝั่งนี้ลงมานิดนึงลงไป นี่ขึ้นแล้ว แล้วมันจะกด เซ็งเบยเอา ลงมา ไม่น่าข้ามสอง อึ๊บอึ๊บแต่ ตอนนี้ลงมาสักนิดนึงก่อนนะ ไปแบบใจเย็นละปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ลงมาเพื่อนลงมาเพื่อน อุ้ยเกือบตก ถึงแล้วเอ้า ถึงแล้วนะ อีก4ต่อ มันถึงแล้วนะเมื่อกี้ทำไม ขึ้นไม่ได้ หรือต้องรออะไร เอ้ย อีกหนึ่งที เสียวอะเนี่ยเสียวตก เออ เอ้ามา ไม่ขึ้นตรงนี้แล้วขึ้นตรงไหนอะ ไม่ขึ้นตรงนี้แล้วขึ้นตรงไหนอะ
Now what do we do with this? Well, we should open it. We could win $1 billion! Spin it to win it! <laughs> Oh. Magnetic apocalypse? That can't be good.
ไม่ได้ขึ้นตรงนั้นแล้วขึ้นตรงไหนวะ เออ
That game was a total bust. Whatever. Won't keep us from that douche nozzle Sinister. Nobody takes our contract.
อึบอึบโอ้ขึ้นทางนี้นี่วะ แม่งไม่ขึ้นทางนี้ก็ขึ้นทางไหนวะ เมื่อกี้ โอ้เซ็ง
So, he's at the top of this mess? How are we getting up there? Guess it's up to the player to navigate all of that.
ทันปะทันปะ
Come on, player, let's move it already. These platforms don't feel very stable.
ปึ๊บปึ๊บ
Your mom doesn't feel very stable.
ข้ามหัวไปทำไม แม่งเลย ทีนี้ไม่เกาะ มันจริง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อีกที เร็วดิเฮ้ย
Let the games begin!
ยิงแม่งเลย เออดี มันไม่เกาะวะ เออ ที่อย่างนี้ไม่เกาะ อยากให้เกาะไม่เกาะ ที่ไม่อยากให้เกาะ เกาะจัง หัวชนอีก ปึ๊บปึ๊บ งะมันไม่เกาะไอ้ผมอะ อะไรวะเนี่ย ทิ้ง เออ ผมอยากจะถามมันมีพลัง teleport ทำไมมันไม่ teleport ขึ้นไป ข้างบนนั้นเลยวะ แฟลตแต่แฟลต นะ LL เรียกว่าแฟลตนะฮะ ในฮอนเรียกว่า blink blink portal key กูตกอีกแล้วมัวแต่พูดนี่ไง
Hate cooldowns.
จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ โอ้โหเร็วเลยอย่างเงี้ย เออ โอ้โหแค่นี้ยังไม่ถึงเลย วันนี้มันจะถึงไหมเนี่ย ผมจะเล่นแบบใจเย็นละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่มันนิน เอออยากจะรู้ว่าพลังของค้อนแล้วทำ อ๋ออย่างนี้ ใช้เนี่ยดีละวิ่งเร็ว แต่ค้อนมันดูหน่วงๆปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ โอ้ พลังฝ่ายยานุภาพ ขึ้นทางนี้ก็ได้วะ ขึ้นได้ปะวะ ไม่ถึงเราอันนู้นดีกว่า กำลังไปงานนุกครับ เฮ้ยเดี๋ยวตก ผมถึง teleport ขึ้นไปแล้วเนี่ย ถ้าผมมีพลังแบบนี้นะ อึ๊บอึ๊บ
All right, time to make my own luck.
ปึ๊บ
$Billion, here we come.
ได้ข่าวป่ะเนี่ย
What?
เออ
A cow? Nice try, Wheel. There are no cows on Genosha.
<laughs>
What the hell?
What the hell? What the hell?
Almost there. Time to make Sinister pay for... Pay for what?
มันไหลไม่
Following the script?
มันเหมือนมันไหลไม่
The script says we go kill him, so let's get to it.
ตรง เออ มันไปทางไหนวะ โอเค แล้วก็ นี่ ไม่ทัน เดี๋ยวก็ได้เล่นใหม่อีก อึ๊บ แล้วก็ เนี่ยสูงสุดแล้วมั้ง เว้ยยังมีสูงกว่านี้อีก ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ขึ้นให้กูอีก ฮ่า เต็ม แล้วก็ อันเนี้ยสูงสุดแล้วนะ อ๋อ ไอ้ฝั่งนู้น ไม่ถึง ผมว่าไม่ถึง อันนี้มันจะสูงสุดแล้วจริงเหรอ ไม่เชื่อสายตาว่ะ วัดใจดูแล้วกัน ไม่ถึงอยู่ดีอ่ะ จริงวะ ฝั่งไหนที่มันสูงสุดล่ะ เบื่อว่ะ ยากอ่ะ อึบอึบ เลย เดี๋ยวไม่จบเกมเดี๋ยวชัวร์ อึบอึบ อันนึงอันนี้ไง ลงมาเพื่อน ลงมา สูงกว่านี้อีกนิดนึง โอเค
All right, billion dollars.
ชน
Enough is enough.
ปัง เกาะ
Cliffhanger. How profound. Shit, this storm is really picking up.
ปึ๊บ โอ้ยเกือบตก ปึ๊บปึ๊บ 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 นึงอีกอันนึง โอ้ย ปึ๊บ
All right, Sinister.
โอ้ถึงสักที
Time to pay the pan. What the hell happened to you? That looks very uncomfortable.
You.
Me?
Deadpool, you repulsive, putrid mutate.
เกรียนว่ะ
Destroying this tower will do nothing to stop my plans to instill genetic perfection upon this world.
อืม
Nothing you do will stop my master plans.
Wait, wait, wait. Are you stuck in there?
ต้องมีเป็น ตำราเดดพูล
No, that would be ridiculous.
<laughs>
Oh, so then you wouldn't mind if I played with this?
Wait, no, what are you doing? No, don't touch that!
I don't know about you, but...
It's a music game.
เดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง
Wait! What does this one do?
<laughs>
Ah! Oh, dang-a-tang!
จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ
If you insist on me building this thing, then I'll need two parts.
เอ้า ยังไม่จบนี่หรอ ตัวทั้งตีน
My readings show the first one is that way.
Muchas chimichangas, amigo.
โอเคแล้วคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพื่อเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ยาวแล้วมั้งรู้สึกว่าจะยาวแล้ว ซื้อเซลซื้อน้ำลายก่อนว่ามันจะเป็นยังไงบ้างของพวกนี้ อัปเกรด อัปเกรด ใช้พวกของพวกนี้ยังไงวะ B G อ๋อ พวก G นะฮะ J เปลี่ยนอาวุธ B Warp G กว้าง
Go, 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 go!
อ๋อ เข้าใจละความคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย